สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็เสียงแหบๆหน่อยนะครับผมรู้สึกเหมือนเจ็บคออยู่ช่วงนี้ คือแบบโอ้กลางวันแม่งโคตรร้อนเลย แล้วกลางคืนโคตรหนาวเลยครับช่วงนี้ก็แบบว่ารู้สึกอากาศมันเปลี่ยนแปลงอ่ะมันก็เลยป่วยง่ายมั้ง แต่ตรวจแล้วนะ <laughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะครับผมเพราะว่าเป็นมาแล้วครับ โอเคในวันนี้เองเนี่ยผมมีเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่อยากจะมาบ่นเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมที่รู้สึกว่าเซ็งๆอะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากหรอก แต่เราก็แค่แบบ เออถ้าถ้าเราบ่นออกมาเนี่ยนะครับผมบางทีมันมันอาจจะมีโอกาสนะที่เราอาจจะได้ดูเร็วขึ้นนะครับผมนั่นก็คือ Spider-Man No Way Home นั่นเองครับแน่นอนนะครับผมเราได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าปกติเองอ่ะหนังฮีโร่ของทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับผมก็จะฉายพร้อมๆกันนะวันเนี่ยจะไม่ค่อย delay กันเท่าไหร่นะครับแต่ในกรณีของ Spider-Man No Way Home เนี่ยจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามแต่นะครับผมอาจจะเป็นด้วยเรื่องโควิดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ประเทศไทยเองนะครับผมจะได้ฉายช้ากว่าทั่วโลกนะครับผมโดยทั่วโลกเนี่ยนะครับก็จะฉายวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมโดยส่วนใหญ่นะแต่แต่ไทยเองอ่ะจะเลื่อนมาอีกอาทิตย์นึงจาก สิบเจ็ด เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบสาม แทนซึ่งไอ้ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็เข้าใจได้นะครับผมเองก็จองตั๋วล่วงหน้าไปแล้วนะครับผมของวันที่ ยี่สิบสาม นั่นเองแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเหมือนช่วงกลางวันวันนี้เนี่ยผมก็เห็นว่าเฮ้ยเขาฮือฮาอะไรกัน Spider-Man เปิดรอบพิเศษนะครับผมตอนแรกบอกให้เราจองล่วงหน้าวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วเนี่ยครับแล้วมาเปิดรอบพิเศษวันที่ สิบแปด กับ สิบเก้า เออคือจะเปิดรอบพิเศษเนี่ยมันมันไม่แปลกหรอกเพราะว่าหนังหลายๆเรื่องก็ทำแบบนี้นะครับผมแต่แบบว่า เฮ้ยถ้าจะเปิดเนี่ยช่วยบอกก่อนได้ไหมอะไรแบบนี้ก่อนจะให้เราจองวันที่ ยี่สิบสามอ่ะจะได้เอ้าเราจะได้จองวันที่ สิบแปด ไปเลยอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ สิบแปด กับ สิบเก้า เปิดรอบมันน้อยมากเลยนะครับทำไมทำไมไม่เปิดมาทั้งทีก็เปิดมาให้มันเยอะไปเลยวะก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแต่ก็แบบรอบมันน้อยมากอ่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าเออถ้าจะเปิดเนี่ยก็เปิดไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้จองใหม่ได้ไหมคำตอบก็คือได้อยู่แล้วนะครับเราอยากดูมากๆเนี่ยเราเรายินดีจ่ายที่จะไปไปดูอยู่แล้วอะไรครับผมแต่แบบว่าหมายถึงเออเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินสองต่อไงอันนี้ต้องแบบเออถ้าจะได้วันที่สิบแปดด้วยเนี่ยก็ต้องเสียเงินวันที่ยี่สิบสามด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับผมมันก็แบบเอาแล้วเราต้องดูสองรอบหรอซึ่งจริงๆอ่ะดูสองรอบมันก็น่าจะได้ดูอยู่แล้วแหละสำหรับหนังที่แบบโอ้ยมันน่าดูขนาดนี้เนี่ยมันคงออกมาไม่ผิดหวังแล้วก็อยากจะดูซ้ำอ่ะแต่แบบก็แบบเออพี่ถ้าพี่จะเปิดสิบแปดอะพี่บอกผมก่อนได้ไหมผมจะได้จองสิบแปดไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวจะดูยี่สิบสามอีกทีอะไรค่อยว่ากันอะไรแบบเนี้ยหรือว่าแบบถ้าเปิดสิบแปดเนี่ยก็ช่วยเปิดหลายๆรอบก็ได้นะครับผมคือไม่ไม่ต้องบอกก่อนก็ได้แค่เปิดมาหลายๆรอบให้เราได้ไปดูก็พอแล้วนะครับอันนี้ก็แบบเออก็ก็เซ็งๆแหละแต่ก็เข้าใจเขาได้นะอาจจะเป็นเหตุผลทางการตลาดหรือใดๆก็ตามแต่แต่แบบว่าเออคนที่มันจองตั๋วไปก่อนอะไรแบบนี้มันก็เซ็งแหละครับผมมันจะไม่เซ็งได้ยังไงหรอมันก็รู้สึกแบบเอ้าทำไมทำกันงี้วะอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็ก็ถ้าเมเจอร์หรือว่า เอส เอฟ หรือว่าใครก็ตามเนี่ยฟังอยู่นะครับผมก็ ก็ก็อยากจะบอกนะครับว่าเซ็งจริงๆนะครับผมแต่แบบว่าถามว่าไปดูไหมก็ก็คงไปดูแหละ เพราะเราไม่มี choice อื่นนะถูกไหมมันก็มีอยู่ choice เดียวอะครับผมที่จะต้องไปดูในโรงนะครับก็ก็เออก็เซ็งๆแหละอย่าแบนผมจากโรงหนังกันละกันนะครับผมก็ก็มาขอบ่นเล็กน้อยนะครับไม่ได้บ่นอะไรกันเยอะมากนะครับผมก็ถามว่าเซ็งจริงไหมเนี่ยเซ็งเซ็งจริงๆนะครับผมแต่ก็อ่ะอ่ะมันก็ต้องรับได้มันก็ต้องอยู่กับมันไปนะครับผมก็ก็ตามนั้นนะครับช่วงนี้ปลงกับชีวิตด้วยอะไรครับผมก็เลยไม่ได้หัวร้อนไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่แต่ก็แบบเออก็เซ็งๆแหละก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับคนดูฟังเพื่อหลายๆคนไม่รู้นะครับผมว่ามันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้อยู่ด้วยนะครับก็กลายเป็นดราม่ากันขึ้นมาเลยก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงไว้รอดูนะครับผมว่าเราจะได้รีวิววันที่ สิบแปด นะครับหรือว่าเราจะได้รีวิววันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมก็ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยยังยังไม่ได้ตั๋วนะก็ก็ตั๋วอยู่ตั๋วเดิมนะคือวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับผมนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ก็มาบ่นกันแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเรื่องต่อมาเราจะมาลองวิเคราะห์กันดีกว่าว่าเฮ้ย Doctor Strange น่ะไล่คาถาอะไรในตอนจบกับตัวอย่างใหม่ล่าสุดที่เป็นตัวอย่างสุดท้ายของ Spider-Man No Way Home นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวแรกของ Spider-Man No Way Home จะมาแล้วนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เราได้เอามาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ